แต่ละรุ่นแต่ละชุดมันก็จะมีอยู่วางต้นสองต้นนี่ละพี่น้องจ๋าที่เพิ่นแสดงความดอออกมากกว่าหมู่ เบิ่งนี่เป็นหยังล่ะ มันต้องมีมันต้องมีแต่ละรุ่นบ่ว่าสิเป็นรุ่นใด รุ่นนี้ปลูกวันที่สี่พี่น้องจ๋าสี่พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ตัวนี้เพิ่นออกดอกออกหน่วยก่อนหมู่พี่น้องสำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างอยู่แปลงสวนสายลุงแต่ตอนนี้สวนสายลุงก็เบิดละละเพ่ละพี่น้องจ๋า ก็เหลือแต่ถั่ว รุ่นนี้วันที่สี่นะคะสี่พฤษภาเมื่อวานวันที่สี่มิถุนาครบหนึ่งเดือนพี่น้องจ๋ากำลังแตกกิ่ง แต่ว่ายังบ่ทันได้พร้อมที่จะแตกดอกแต่ว่าก็มีช่อตาเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะคะสำหรับอันแปลงนี้แต่ว่าเพิ่นก็สิมีอยู่ประเภทอัน ต้นหนึ่งสองต้นนี่ละแต่ละรุ่นนะคะที่เพิ่นออกก้อนหมู่ที่เพิ่นดอกก็มูจังสีนะพี่น้องจ๋า นี่เบื้องลักษณะหน่วยลักษณะต้นของเพิ่นลักษณะการแตกดอกแตกตาเพราะว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นสอบถามเขามาว่าอัน มันบ่ต้องใส่ไม้ค้ำบ่ต้องใส่ข้างมันสิออกดอกออกหน่วยจังไดก็คือตามนี้พี่น้องจ๋าเพิ่นจะออกตามกิ่งก้านนะคะตามกิ่งแบบนี้ กิ่งแล้วก็มาช่อตาแล้วก็มา ออกหน่วยจังสีดกอยู่ได้พี่น้องจ๋าถือว่าดกมากอยู่นะ เพิ่นสู่แรงสู่ฝน <laughs> ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควร รุ่นเดียวกันกับกำลังแตกอยู่นี่พี่น้องนี่ล่ะ นี่ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งนี่แหละที่เพิ่นต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นนี่ ออกดอกก้อนหมู่ อัปเดตเช้านี้วันที่ห้าพี่น้องจ๋าเช้าวันที่ห้า มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดอ้าวเกือบลืมพ่อซอละบาทนี่ บ่แม่นสิอาการหนักละบ่ สองห้าหกเจ็ดตอนนี้อีก บ่เกินสิบมื้อนะคะประมาณวันที่สิบห้า ก็สิเห็นดอกทั่วบ้านสะพังเต็มอยู่นี่ รุ่นนั่นก็กำลังงามพี่น้องจ๋า กำลังสี งามขึ้นเดี๋ยวจะได้ไปเลือกคัดถอนต้นออกเพราะว่า ปลูกหลายเกินไปใส่เม็ดหลายเกินไปนะคะ ถ้าผู้ใดติดตามมาแต่เริ่มต้นจะหูว่าผู้ใดเป็นคนปลูกให้ ว่าสิฉีดยาฆ่าเพลี้ยก็ได้แต่ เบิ่งพี่น้องบ่คันได้มีเวลาเลยสิลุกลามก่อน เพลี้ย ปฏิเสธบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าว่าทุกๆหม่องทุกๆบ่อนจะมีเพลี้ยแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกัน พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ นี่เด้พี่น้องพามาเบิ่งต้นนี้ สำหรับที่พี่น้องเพิ่นสอบถามเข้ามาว่า มันมีเครือมีขางบ่ถ้ามีเครือมันก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องจ๋าบ่ถึงกับเครือไกลเครือยาวบ่ต้องถึงกับใส่ข้าง แล้วก็จะสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า เบิดแถวเบิดแนวนี่สิมีอยู่บ่เกินสิบต้นนะคะที่ออกเครือ ให้แต่สังเกตเนาะพี่น้องจ้า ก็ต้องสังเกตแน่เป็นธรรมดา <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งผู้เพิ่นที่สอบถามเขามาหลังไมค์นะคะ ปฏิวัติจักเว้าให้ไผฟังบ่แม่นจังซั่นเด้อพี่น้องจ๋า คือตอบตอบทุกคำถามนะคะเพื่อที่จะได้ฮู้นำกันเบิดถ้าไปตอบแต่อยู่ใน inbox ก็สิฮู้ผู้เดียว ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนี่ค่ะถ้าเพิ่นออกเครือเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ นะ แต่ บ่ได้เป็นทุกต้น สังเกตเบิ่งเลย เช้านี่ก็เป็นคือครึมๆแน่จักหน้อย พี่น้องจ๋า คือคือสีแดดแน่คือสีฝนแน่แต่ว่าฝนอยู่บ้านนี่หลาหลายหลายงดแน่ก็ได้ดอกจักหามือสิบมือจังสินะเบย สำหรับเช้านี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งทุกมือเลยแหละใครมีข้อสงสัยอีหยังก็สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวอีหลายินดีตอบทุกๆคำถามถ้าตอบได้ถ้าตอบบ่ได้ก็สิไปหาคำตอบมาให้พี่น้อง